ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตาย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The Secret เกมรัก เกมลับ อี พี ที่สิบ ในตอนอวสานเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับชม The Secret เกมรัก เกมลับในตอนอวสานแบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ที วี เรื่องราวใน อี พี ที่สิบ จะทำให้เราได้รู้ว่าโดมคือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับพวกเธอทั้งห้าคน สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเธอทุกคนนั้นล้วนแต่เป็นแผนการของโดมที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรก ในขณะที่โดมกำลังจะปล่อยตัวมีมี่ไป รินจึงหยิบปืนขึ้นมาและจะยิงไปที่โดม โดมจึงบอกว่าถึงมีมี่จะออกไปได้ แต่ตำรวจก็จะมาจับตัวเธออยู่ดี เพราะว่าเขาได้ส่งหลักฐานให้กับตำรวจว่ามีมี่มีส่วนเกี่ยวข้องในตอนที่แชมป์พาเธอไปซื้อยาเสพติดนั่นเอง และโดมก็บอกว่ารินไม่กล้ายิงเขาหรอก เพราะว่าเขารักเธอ ซึ่งโดมก็พยายามพูดอ้อนวอนให้รินใจเย็นๆ และบอกรักรินไปหลายๆครั้ง จนสุดท้ายโดมก็เข้าไปแย่งปืนของริน จังหวะนั้นปืนก็ลั่นขึ้น กระสุนพุ่งใส่ท้องของรินจนเธอเสียชีวิต และหลังจากนั้นโดมก็ได้ไปปล่อยแก๊สยาสลบจนพวกเธอทุกคนได้สลบไป และเขาก็หยิบปืนในมือของรินมาใส่ไว้ในมือของนิกเพื่อต้องการใส่ร้ายว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องชู้สาวที่ผู้หญิงทั้งห้าคนนัดมาฆ่ากันเท่านั้น เมื่อตำรวจมาถึงนิกก็ถูกจับตัวไป เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นที่ฮือฮาของพวกนักข่าวแล้วก็สังคมเป็นอย่างมาก สุดท้ายดาวเธอก็ได้ตั้งท้องลูกของพงษ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดาวรับไม่ได้ที่เธอจะต้องมีลูกกับเกย์ส่วนมีมี่ก็ถูกแบนงานพอเข้าไปพัวพันกับการซื้อขายยาเสพติด และครูทรายก็ถูกเมียผอ.จับได้ที่เธอมีอะไรกับผอ.จนถูกเมียของผอ.มาตบถึงในห้องสอน และในวันที่โดมมาเยี่ยมนิกที่คุก เขาบอกกับนิกว่าเขาจะมาลา เพราะว่าโดมได้งานที่ต้องไปกำกับที่สิงคโปร์ นิกจึงบอกว่าโดมไม่คิดจะรับผิดชอบในส่วนของตัวเองบ้างหรอ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ดีมตายเหมือนกัน โดมจึงบอกว่าเขาไม่ได้ทำ พวกเธอต่างหากที่เป็นคนทำ เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น นิกจึงบอกว่าโดมกับแม่ของโดมมีปฏิกิริยาต่างกัน แม่ของโดมโทษตัวเองว่าเป็นคนทำให้ดีมตายจนถึงกับเป็นบ้า ส่วนโดมเอาแต่โทษคนอื่นและไม่คิดโทษตัวเอง ในวันที่นิกไปตามหาแม่ของโดมที่บ้าน เธอพบโทรศัพท์ของดรีมที่พยายามโทรหาโดมเป็นสายสุดท้ายก่อนที่เธอจะฆ่าตัวตาย เธอจึงถามโดมไปว่าในวันที่ดรีมฆ่าตัวตาย เธอเลือกที่จะโทรหาโดม และโดมล่ะทำอะไรอยู่ถึงไม่รับสายดรีม เรื่องราวจึงย้อนกลับไปให้เราได้เห็นว่าโดมเขานั่งเล่นเกมกับเพื่อนๆ โดยไม่ได้สนใจโทรศัพท์ จนทำให้ดรีมต้องฆ่าตัวตายนั่นเอง โดมพยายามปฏิเสธความผิดของตัวเอง และเดินหนีออกมา ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งกับโดมว่าแม่ของเขาหนีออกจากโรงพยาบาลอีกแล้ว โดมจึงรีบขับรถกลับมาที่บ้าน เพื่อพยายามตามหาแม่ แต่สิ่งที่โดมได้เห็นนั้น เขากลับเห็นภาพหลอน เป็นดรีมเข้ามาต่อว่าโดมว่าฆ่าเธอทำไม พี่โดมทิ้งเธอทำไม ไหนบอกว่าเราเป็นพี่น้องที่รักกันจะไม่ทิ้งกัน จนโดมถึงกับเสียสติแล้วรีบขับรถออกจากบ้านนี้ไป ซึ่งณขณะนั้นเอง ทางโรงพยาบาลก็ได้โทรมา แต่โดมได้ทำโทรศัพท์ร่วงลงพื้น โดมจึงพยายามเก็บมัน เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมา ก็พบว่ามีรถกระบะถอยออกมาขวางทาง เขาพยายามเตะเบรก แต่เบรกไม่ทำงาน จนรถของโดมพุ่งเข้าชนรถกระบะคันนั้นอย่างแรง จนสุดท้ายรถก็ระเบิด และโดมก็ได้เสียชีวิตลง เรื่องราวจึงเฉลยให้เราได้เห็นว่าแม่ของโดมก็ยังคงอยู่ที่บ้านหลังนี้ และผีของดรีมที่โดมได้เห็นนั้นเป็นมีมี่ ดาว และครูทรายที่นำชุดนักเรียนของดรีมมาใส่ ทำให้โดมนั้นหลอนไปเอง แม่ของโดมพูดกับทั้งสามสาวว่าเมื่อกี้ที่ลูกๆเล่นแกล้งผีหลอกพี่โดม สนุกดีนะ จึงทำให้เราได้รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการที่นิกได้สร้างขึ้น แบมมาหากับนิกและบอกว่าดาวฝากส่งข่าวว่าเรื่องที่นิกให้ดาวจัดการเรียบร้อยแล้ว ดาวเป็นคนจ้างแชมป์ให้ไปตัดสายเบรกรถของโดม ทำให้รถของโดมพุ่งเข้าชนจนเกิดระเบิดขึ้น จนเป็นข่าวโด่งดังว่าหนุ่มผู้กำกับชื่อดังซิ่งรถชนยับจนดับอนาถ และคำพูดสุดท้ายที่นิกได้พูดกับแบมนั้นก็คือ ปิดเกม และเรื่องราว The Secret อี พี ที่สิบ ในตอนอวสานก็ได้จบลง การแก้แค้นของโดมให้น้องสาวของตัวเอง จากคนที่เคยกระทำย่ำยีน้องสาวของเขาจนต้องฆ่าตัวตาย เป็นไปตามแผนของโดม แต่สุดท้ายการตอบโต้กันด้วยการแก้แค้น จุดจบ นั่นก็คือความตายของโดมนั่นเอง เมื่อทั้งสี่สาวที่ยังมีชีวิตอยู่กับสร้างเกมขึ้นมา เพื่อชดใช้ในสิ่งที่เขาทำกับพวกเธอเอาไว้ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ